เรื่องของซอสฮอตฮอต ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตลาดซอสและเครื่องปรุงรสทั่วโลกมีมูลค่ากว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ และคาดว่าจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จะมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยต่อปีร้อยละ ห้าจุดหก ปัจจัยสำคัญที่ผลักดันการเติบโตของตลาดซอสและเครื่องปรุงรสนี้ มาจากการรับรู้ถึงประโยชน์ของส่วนผสมที่เป็นเครื่องเทศและสมุนไพร และแนวโน้มผู้บริโภคในหลายประเทศ ก็นิยมรับประทานเครื่องปรุงรสชาติเผ็ดร้อนกับอาหารมากยิ่งขึ้น เช่นในสหรัฐอเมริกา แคนาดา และเนเธอร์แลนด์ ประกอบกับวิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal ทำให้ประชากรในหลายภูมิภาครับประทานอาหารที่บ้านกันมากขึ้น จึงมีความต้องการในการซื้อซอสปรุงรสไว้ในครัวเรือนเพิ่มมากขึ้นไปด้วย นอกจากนี้ วัฒนธรรมการรับประทานอาหารของแต่ละชนชาติ ก็มีการขับเคลื่อนความต้องการบริโภคซอสปรุงรส เช่นประเทศเนเธอร์แลนด์ที่ชาวดัตช์ชมชอบอาหารทานเล่นโดยเฉพาะของทอด ซึ่งการรับประทานของทอดมักจะรับประทานกับซอสจิ้มต่างๆ มีการพัฒนารสชาติของซอสที่หลากหลาย เพื่อให้เข้ากับวัฒนธรรมการบริโภคอาหารของชาวดัตช์ เช่น มีการเสิร์ฟฮอทดอกคู่กับซอสพริกศรีราชาผสมมายองเนส ก็กำลังเป็นที่นิยมมากในขณะนี้ ผู้ประกอบการธุรกิจภัตตาคารก็มีความเห็นว่าซอสปรุงรสช่วยให้เมนูอาหารมีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น สามารถช่วยสร้างจุดขายและความแตกต่าง สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเมนูอาหารภายในร้านได้ โดยซอสที่ดีควรเป็นซอสที่ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ ปราศจากสารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ และมีสารเจือปนน้อยที่สุด ซอสที่เป็นที่นิยมในเนเธอร์แลนด์ได้แก่ หนึ่ง Hot Sauce รสชาติเข้มข้น ทำจากส่วนผสมธรรมชาติ ปราศจากสารปรุงแต่งที่ไม่จำเป็น สอง Basic Sauce ซอสพื้นฐานที่เชฟสร้างสรรค์ได้ในเวลาไม่นาน มีส่วนผสมจากพืชและส่วนผสมจากธรรมชาติเป็นหลัก สาม Cool Sauce เป็นซอสส่วนใหญ่ที่มีรสชาติหวาน หรือส่วนผสมของมายองเนสเป็นหลัก ในปัจจุบัน ชาวดัตช์นิยมและชื่นชอบรสชาติเผ็ดมากยิ่งขึ้น ซอสที่มีรสชาติเผ็ดจึงได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีอัตราการขยายตัวรวดเร็วที่สุดในเนเธอร์แลนด์ โดยเฉพาะซอสพริกที่มีอัตราการขยายตัวสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งอาหารไทยก็เป็นที่รู้จักและนิยมอย่างแพร่หลายใน Netherland และเป็นที่ยอมรับว่าเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ทำให้มีร้านอาหารไทยใน Netherland กว่า สองร้อย แห่ง ส่งผลให้ซูเปอร์มาร์เก็ตจำหน่ายสินค้าเอเชียหลายแห่ง มีสินค้าจากไทยวางจำหน่ายอย่างหลากหลาย ประกอบกับวิถีชีวิตใหม่ที่ทำให้ผู้บริโภคปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หันมาทำอาหารรับประทานเองภายในบ้าน จึงมีความต้องการซอสปรุงรสสำหรับการทำอาหารมากยิ่งขึ้น และมีความต้องการซอสปรุงรสไทยอย่างหลากหลาย รวมไปถึงซอสปรุงรสต่างๆ นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์อาหารและขนมขบเคี้ยวรสชาติแบบไทย มีรสเผ็ด หรือมีพริก ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่ง ทำให้การส่งออกซอสปรุงรสและเครื่องปรุงรสของไทยไป Netherland มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไทยส่งออกผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสและสิ่งปรุงรสอาหารไป Netherland เป็นมูลค่า ห้าสิบหกจุดสามเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ โดยส่วนมาก ซอสปรุงรสและสิ่งปรุงรสอาหารของไทย จะนำเข้าผ่านผู้นำเข้าสินค้าอาหารเอเชียทั้งรายใหญ่และรายเล็ก ทั้งในแบบแบรนด์จากประเทศไทยและแบรนด์ของตนเอง แต่ผลิตในประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีการวางจำหน่ายในซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายสินค้าเอเชีย สินค้าอาหารไทยเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมมากขึ้นใน Netherland และได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคว่าเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ อย่างไรก็ดี Netherland เป็นสังคมผู้บริโภคที่ผู้บริโภคมีปัจจัยสำคัญในการเลือกซื้อสินค้า คือ ราคาและคุณภาพเป็นหลัก ผู้ประกอบการไทยจึงควรให้ความสำคัญกับคุณภาพและมาตรฐานการผลิต คุณภาพของส่วนผสมและวัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติ ปราศจากสารปนเปื้อน และสารที่ก่อให้เกิดการแพ้ พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้หลากหลายและแตกต่าง แต่มีเอกลักษณ์รสชาติความเป็นไทย และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีรายละเอียดของผลิตภัณฑ์บนฉลากบรรจุภัณฑ์ครบถ้วน ตามกฎระเบียบของสหภาพยุโรป เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ซอสของไทยเป็นที่นิยมมากยิ่งขึ้น สามารถขยายตลาด และเพิ่มมูลค่าการส่งออกได้อย่างต่อเนื่องในระยะยาว